กระโดดแต่ละทีไม่มีผิดหวังเลยนะครับผมสำหรับตายโดดนะ โอ้โห super mega ไปอีกหนึ่งรอบครับ 2,075 นะครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิวเกมกระต่ายโดดนะครับผมของค่าย PG ครับด้วยทุนทั้งหมด 400 บาทนะครับก็ต้องบอกกันว่าเกมนี้นะครับผม ฟรีเกมไม่มีขายครับอยากได้ต้องเล่นเข้าเองเท่านั้นครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่ากระต่ายมันโดดต้องบอกเลยว่าไม่สามารถรู้ได้ครับลุ้นอย่างเดียวทุกคนถ้ากระต่ายโดดเมื่อไหร่นั่นแหละครับคือฟรีเกมของเกมนี้นะครับผม มาดูสัญลักษณ์ต่างๆการจ่ายรางวัลกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นไง Y แพงสุดนะครับ Y 3ตัวติดกันแพงสุดแต่เป็นไปได้ยาก ก็ตามนี้เลยนะก้อนทองตึ๊ดตึ๊ดอ่างเปาเหรียญทองพุแครอทอะ โอเค ไปเลยแล้วกัน เกมนี้จะมีนี่มีตารางเงินด้วยเห็นไหมเนี่ยไอช่องเงินเมื่อกี้ เราต้องได้ประมาณ5ตัวครับทุกคน5ตัวในเนี้ย3ช่องเนี้ยถ้าได้5ตัวนะครับผมถึงจะได้รางวัลนะฮะ เอาเว้ย รางวัลก้อนโตว่ะ100 บาทนะครับผมเปิดหัวมาจัดไปก่อนเลย โดดหรือเปล่าโดดหรือเปล่าเรียบร้อยครับกระต่ายโดดแล้วเพื่อนๆนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าโดดนะฮะ ได้หมุนฟรี8ครั้งนะครับผม เอาเว้ย จัดหน่อย เอ้ย เอาว่ะ267แล้วนะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหของดีครับเพื่อนๆนั่นแหละ นั่นแหละฮะบอกเลย บันเทิง บันเทิงครับ จบยัง อ่ะปิดท้ายครับผม โอ้บอกเลยว่าสวยๆครับทุกคนกระต่ายโดดครั้งแรกก็จัดหนักจัดเต็มให้เราไปเลยนะครับ super mega ครับผม 267 บาทเฮ้ยอย่างเฟี้ยว ถือว่าเฟี้ยวนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับโดดดีมาก อีกทีดิหรือเปล่ายังไงเฮ้ยโดด2รอบติดเลยอะ เกือบติดเกือบติดนะโดดลงมาพักหมุนครั้งหนึ่งแล้วก็โดดอีกรอบหนึ่งนะ โอ้โหมาถึงก็700แล้วอะ700-800แล้วอะ <laughs> เฮ้ยเอาเว้ย โหมา100โอ้โหโอ้โห 1,000 แล้วครับเพื่อนๆ เฮ้ยสุดว่ะ วันนี้ตายโดดบอกเลยว่าสุดครับ ยังไงฮะ มีอีกไหม โอ้โหเกือบได้ครับเกือบได้ โอเคทุกคน ก็จัด super mega ไปอีกหนึ่งรอบครับผม 1,057 บาทนะครับ โอ้โคตรเดือดครับบอกเลยว่าโคตรเดือดโคตรอันตรายครับ ทรงกำลังสวยเลยนะครับผมเพิ่ม bet หน่อยดีกว่าไปดีกว่าเพื่อนๆลุย ไปครับไปครับเอ้ยโดดอีกแล้วเหรอ เรียบแหมไม่โดดวะ <laughs> โดนหลอกทุกคนโดนหลอกว่าจะกระโดดนะครับแต่ไม่กระโดดนะ เอา โดดไหมโดดไหมรอบนี้ของจริงครับผมโดดของจริงครับ โอ้โห มาแล้วมาแล้ว 1,670แล้วนะโอ้โห เอาว่ะ สุดยอดจัดครับ ยังไง แถมมาอีกทิ้ง หมุนสุดท้ายแล้วครับทุกคนโอ้บอกเลยว่ากระโดดแต่ละทีไม่มีผิดหวังเลยนะครับผมสำหรับตายโดดนะ โอ้โห super mega ไปอีกหนึ่งรอบครับ 2,075 นะครับผมโอ้โห เฮ้ยทุกคนเดือดจัดครับกำไร 4,000 กว่าบาทแล้วนะครับทุกคน เฮ้ยหรือว่าเราควรพอกันดี กำไร 4,500 แล้วนะ ยังไงดี เอาสักหน่อยแล้วกันเอา 5,000 แล้วกันให้ได้ 5,400 อ่ะ นะครับ 5,400 อ่ะ อุ้ย เริ่มถอย <laughs> เริ่มถอยหมุนไปหมุนมาเริ่มถอย ไปดูดิ เอาหน่อยเว้ย ครบ 5,400 เมื่อไหร่ผมเลิกเอาอีก200นะทุกคนอีก200อีก200ลดไปอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยอ้าวโอเค โอเคครับ ดีมาก นะครับ อีกทีหนึ่งหมุนทิ้งไปตึบแน่ไม่ทิ้งนะได้มา500แล้วโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ผมกำไร 6,000 บาทครับเล่นได้แล้วก็ต้องเลิกให้เป็นนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ